ลอดเขาอยากมาแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสมาเขาเพิ่งมาครั้งแรก
สาธุ
เขาบอกว่าเชื่อ50-50นะที่แม่พูดอ่ะบอกว่าอยากมาดูด้วยตัวเองว่า
มีปัญหาอะไรล่ะ
เขาปวดหลังแต่เขาก็เคยมีเด็กเหมือนกันหลวงพ่อ
เหรอ เหรอ เราจะบวชให้ลูกได้บ้างล่ะ
มันต้องรอจังหวะ
อีกกี่เดือน
โอ้
กำหนดไม่ได้เขาเลี้ยงหลานไอ้คนนี้แล้วก็
กำหนดไม่ได้มีว่า
มีหลาน
เพราะ
พิการอีกคนนึง
เรามีเด็กที่นั่นน่ะกี่คนน่ะที่ตายไปน่ะ
ที่หลุด
คนเดียวค่ะ
คนเดียว15 วันเองไปฝากใครก็ได้
ต้องรอแล้ว
ไม่งั้นเราก็จะได้ ถ้าเราบวชแล้วมันก็ไม่ปวดไม่เจ็บไง
ใช่หลวงพ่อแล้วก็ที่บ้านก็จะทะเลาะกันกับลูก
ตีกันตลอด
ใช่คุยกันไม่รู้เรื่อง
อันเนี้ยเจ็บด้วยแล้วก็ปัญหาเงินปัญหาคนในครอบครัวด้วย
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่ามีเด็กอยู่ไง เราอาจจะเสียสละไหมล่ะ กำหนดไปเลยอีก30 วันแล้วมาบวชดีไหม
ปิดเทอมเดือนหน้าไหมปิดเทอมต้องรอ
อะไรนะ
ปิด
ลูกสาวปิดเทอม
ปิดเทอมเจ้าค่ะ
ปิดเทอมเดือนไอเดือนตุลานี่เหรอ
ตุลาที่จะถึง
ตุลา
มาได้ดีดีเลย ตามนี้นะ
จ้ะ
ไม่เบี้ยวนะ
ไม่เบี้ยว
ไม่เบี้ยวก็ <laughs> เนี่ยชอบเบี้ยว
นี่เบี้ยวมาหลายปีเจ็บ เอาขาพันขาไม่รู้กี่เลย
เนี่ย จับหลังดูได้หายยัง
หลังหันหลังมาลูก เอาจับหลังดูดิว่าหายังที่พูด
ก็ยังมีแปลกๆอยู่
แป๊บๆอยู่เจ้าค่ะ
แป๊บมากใช่ไหม
หันหลังหันหลัง
ทำท่านี้
เอาหลังหลังหรือนิ้ว
หลังเนี่ยหลัง
อ่ะ
รับปากแน่นอนนะ
ค่ะ
พอปิดเทอมปั๊บก็มาบวชให้เด็กน้อยเลยนะ วิญญาณเด็กเอ้ยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายพิกลพิการหายหิวหายกระหาย ขอให้หายเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยเถอะพุทธังอะไร เอาน้ำมนต์ไปกินด้วยเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ปัญหาเรื่องการเงินอะไรนี้ด้วยหลวงพ่อ
ก็ติดหมดทุกอย่างแหละไม่ต้องไปพูดเลยถ้ามีเด็กอยู่ไม่รวยหรอก
แล้วก็ลูกก็ทะเลาะกันกับแม่ตลอด
ใช่ อันนี้ไงก็
<laughs> เพิ่งสดๆ <laughs> ได้ทุกคุยกันแป๊บเดียวทะเลาะกัน
อาหารน้ำมา
หันหน้ามา
หันหน้ามา
ทำนี้แม่นี่ อ่า
เดี๋ยวเอาไปเลย
อ๋อได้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 
เอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดหาย พิกลพิการหายจากความ ทุรนทุรายจัตตาโลปเตยถาเอโตปัตโตสุถาหิ จัตตาโลปเตยถาเอโตปัตโตสุถาหิจัตตาโลปเตยถาหิ พรุ่งนี้ไปใส่บาตรให้ที่หนึ่งนะ เด็กน้อยเอ้ยเขาใส่บาตรให้แล้ว หายเจ็บหายปวดเอาบุญหลวงพ่อไปด้วย หลังเป็นไง
ไม่ค่อย หลังเป็นไง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้ว
เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้ว
ค่ะ
เนี่ย ใส่บาตรด้วย แล้วอย่าเบี้ยวนะเข้าใจป่ะไอ้นี่มานี่นะ
ค่ะ เอามาหาไปหาท่านพ่อเลยลูก เนี่ยชอบเห็นอะไรหลวงพ่อเห็นว่าอะไรเดินขึ้นข้างบนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเพื่อน
มาใกล้ๆ
นั่งมาเลย
นั่งนี่นั่งนี่อึ๊บ พ่อจับหัวให้เอ๊ะ
เห็นอะไรบอกมันหน่อยเดี๋ยว
เห็นอะไรบอก แมงสาบอะไรล่ะอะไรเวลาหนูบอกว่าเห็นเงาอะไรเดินเดินตรงบันไดอ่ะ
เขาชอบเห็นคนยืนบนหัวบันไดบ้าน
ชอบเห็นเหรอ
ใช่ เวลานอนจะเห็น
ลูกเทพป่ะลูกเทพป่ะ อันนี้มาบวชกับยายป่ะ
อืม
บวชได้เปล่า ติดยายป่ะ
ติดค่ะ
ติดค่ะนอนด้วยกัน
ติดยายก็มาบวชกับยายด้วย
เนี่ยหลวงพ่อ แม่เขาอ่ะจะไปเอาออกแล้วแม่แล้วนี่บอกว่าไม่ต้องเอาออก
อ๋อเหรอ เกือบไปแล้วเกือบเสร็จแล้ว
ฉันจะเลี้ยงเอง
เกือบเสร็จแล้ว มาบวชกับยายจะได้ไป อะไรจะได้บุญได้กุศลช่วยยายด้วยเข้าใจเปล่า
<laughs> ไม่อยากได้เหรอบุญอ่ะฮะ เอาก็วางสั้น
ดีแล้วไอ้นี่เด็กเทพเหรอ
เด็กเทพเนี่ยว่าเนี่ย ซนลิง
สนหรือเปล่า
ซน
ส้นค่ะ
ซนมากแต่พูดเก่งหลวงพ่อพูดเหมือนคนโตเลย
เหรอ เหรอ เคยเห็นเทวดาบ้างหรือเปล่า คิดได้ดีมีไหมลูก
<laughs> ขำ
เหรอ ดีละดีละ เรียบร้อย เอาน้ำมันต์ไปกิน
อ่ะน้องมาเคาะหัวหน่อยแม่เดี๋ยวมา มา ก้มลงครับ อ่า เอ๊ะขำ
เรียบร้อยไปได้
หัวเราะ ได้น้ำมนต์หัวเราะ
อันนี้กี่ขวบละ5
4 ขวบครึ่งค่ะ
4 ขวบครึ่งเหรอ ดื้อป่ะ
สุด
ดื้อแต่ฉลาดหลวงพ่อพูดเก่งพูดแบบเหมือนคนโต
เหรอ
ดื้อซน
มานั่งสมาธิเปล่า เอาไม่เอา ไม่เอา
ซนรั้นมา
ดูก่อนเดี๋ยว ปิดเทอมแล้วก็ตามยายมาจ่ายป่ะ
ยายค่ะยาย
ปิดเทอมก็ตามยายมาตามนี้
ค่ะ
ไม่ได้ ใครเป็นไร ใครเป็นไร
ไม่เป็นอะไรหลวงพ่อปวดไหล่นิดนึง
นะโมตัสสะ วิญญาณใดที่อยู่เกาะมาเอาบุญเอากุศลหลวงพ่อแล้วหายเจ็บหายปวดหาย พิกลพิการหายจากหิวก็หายมืดบอดทุรนทุรายคลายหายเอาบุญหลวงพ่อไปด้วย พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายพุทธังคายธัมมังคายสังฆังคายพุทธังโลกัง สังฆังโลงโปรดหายคายประการทุกเถิน ดีละดีบุญ ร้อย เบายัง เบาละดีละ
หายไปเลยค่ะ
หายไปเลย
หายไปเลย
หายจริงๆเมื่อวานเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ปวดจี้จี้
หน้าสว่างขึ้น
หน้าสว่างขึ้นด้วย
ดีละเดี๋ยวจะรวยแล้ว รีบๆทำนะ